พวกเขาก็บอกว่าการที่สหรัฐอเมริกานั้นจะมาให้เราเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบระดับโลก พวกเขาก็เฉยๆ แต่พวกเขาก็บอกว่าเราได้กระทำถูกทางแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ การที่อเมริกาจะมีการมาขึ้นบัญชีดำให้แก่พวกเขาก็ถือว่ามันก็เป็นเครื่องหมายที่ทรงเกียรติสำหรับพวกเขาครับ กลุ่มฮูตีนั้นก็ยังคงเปิดฉากครับที่จะทำการโจมตีเรือพาณิชย์ โดยมีการใช้โดรนขีปนาวุธหลายสิบลูกนะครับ ก็พุ่งตรงไปยังเรือต่างๆ ที่แล่นในเขตของทะเลแดงแล้วก็ที่อ่าวเอเดน มันก็เป็นมาตรการหนึ่งนะครับที่ไปบีบบังคับให้อิสราเอลเนี่ยจะต้องหยุดสงคราม พวกเขาก็มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อต้องการมาคว่ำบาตรโดยตรงเลยฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในทะเลแดงนำมาเสนอกันครับ ช่วงเมื่อวานนี้ฮะก็ถือว่าเป็นวันเที่ยวของวันตรุษจีน แต่อเมริกาก็เที่ยวเช่นกันครับ แต่ว่าการเที่ยวของอเมริกากับอังกฤษนั้นก็คือการทำเที่ยวบินครับท่านผู้ชม เที่ยวบินดังกล่าวนั้นก็คือการเข้ามาปฏิบัติการทางทหารโดยเฉพาะพื้นที่ของเยเมน ทีนี้รายงานที่มันได้รับมาจากกองบัญชาการกลางในเขตของตะวันออกกลางก็คือเซนต์คอมนะครับได้มีการออกมากล่าวในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาว่า กองกำลังสหรัฐได้ทำการไปบดขยี้ครับ ระบบขีปนาวุธของฮูตีจำนวนมาก แล้วก็พวกยาน USV ก็คือพวกเรือไร้คนขับ ที่มันมีการติดตั้งเรื่องของระเบิดเนี่ยนะครับ และฮูตีเนี่ยก็มักจะมีการใช้เรือแบบนี้ เข้ามาพุ่งโจมตีพวกเรือบรรทุกสินค้า หรือแม้แต่เรือรบของอเมริกา ในขณะที่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็กำลังที่จะไปชี้โป้งให้ฮูตีนั้นเป็นผู้ก่อความไม่สงบระดับโลกนะครับ หมายความว่าจะนำฮูตีนะครับ กลับขึ้นมาเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่สมัยการนำของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ก็ได้มีการลดสถานะของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบลงไป ตอนนี้ก็ต้องหวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในขณะที่ฮูตีดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสะทกสะท้านกันสักเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ และกลุ่มฮูตีนั้นก็ยังคงมีการออกมายืนกรานปฏิเสธครับ ที่จะยุติปฏิบัติการทางทหารของพวกเขา โดยที่กองบัญชาการในเขตของตะวันออกกลางนะครับ หรือว่าเซนต์คอมนั้นได้มีการออกมาทวิตเตอร์หรือว่า X ในปัจจุบันนี้นะครับ เขาก็บอกว่ากองกำลังของสหรัฐได้ทำการโจมตีเพื่อปกป้องตนเอง โดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็พุ่งเป้าไปเล่นงานพวกยาน USV ก็คือเรือไร้คนขับนั่นเองครับ ที่ได้มีการติดตั้งระเบิด ก็สามารถไปทำลายพวกมันได้ถึง 2 ลำ นอกจากนี้ครับก็สามารถเข้าทำการสกัดกั้นขีปนาวุธประเภท cruise missile ได้ถึง 4 ลูกครับ แล้วก็มีการเข้าไปจัดการครับขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินของฮูตีที่กำลังจะยิงใส่นะครับเป้าหมาย ในฝั่งของอเมริกานะครับที่มันกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับกองทัพเรือสหรัฐ หรือแม้แต่เรือพาณิชย์นะครับที่มันกำลังปฏิบัติงานในเขตของทะเลแดงสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าเขาสามารถทำลายพวกมันได้ทั้งหมดครับ การกระทำของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ครับก็เพื่อเป็นการมาปกป้องสิทธิเสรีภาพในการเดินเรือ แล้วก็ต้องการทำให้น่านน้ำตรงนี้นะครับซึ่งเป็นน่านน้ำสากลเนี่ยจะต้องมีความปลอดภัย และจะต้องปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสำหรับกองทัพเรือสหรัฐและเรือพาณิชย์ต่างๆแต่ว่าสื่อทางการของฮูตีนะครับก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้ครับในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา เขาได้มีการพุ่งเป้าไปพูดถึงสหรัฐอเมริกาและอังกฤษนะครับบอกว่า2ประเทศนี้ครับได้ทำการโจมตีพื้นที่ทางเหนือ ก็คือที่บราคอมกับที่ซาดาครับ สหรัฐอเมริกาและอังกฤษนั้นได้มีการเปิดปฏิบัติการทางทหารก็คือการใช้พวกระบบขีปนาวุธเนี่ยนะครับ โจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มฮูตีแต่ก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงการโจมตีใดๆนะครับสำหรับกองกำลังทางเรือของพวกเขา และก็ตั้งแต่วันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานะครับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าเปิดปฏิบัติการทางทหารหลายครั้งนะครับบนพื้นที่หลายสิบแห่ง โดยเฉพาะพื้นที่การควบคุมของกลุ่มนักรบฮูตีในเยเมน ก็พุ่งเป้าไปที่ระบบเรดาร์ของฮูตี แท่นยิงขีปนาวุธและก็เรื่องของโดรนนะครับสถานที่ทางทหารคลังกระสุนและสถานที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการทหาร ซึ่งมันก็เป็นการโจมตี ที่ทั้งสองประเทศนี้ครับก็มีเจตนาที่ต้องการจะมาลดทอนอำนาจ ทางทหารของฮูตี และก็ส่วนหนึ่งนั้นก็บังคับให้ฮูตีนะครับจะต้องทำการหยุดโจมตีเรือต่างๆในเขตของทะเลแดงหรือพื้นที่อื่นๆทีนี้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ครั้งใหม่นะครับ เหตุการณ์ครั้งใหม่ที่มันอุบัติขึ้นมานี้นะครับ ฮูตีนั้นก็ยังคงเพิกเฉย ต่อคำพูดที่มาจากรัฐบาลวอชิงตันที่ต้องการให้พวกเขานั้นจะต้องทำการยุติ โจมตีเรือรบหรือแม้แต่เรือพาณิชย์ในเขตของทะเลแดง พวกเขาก็ทราบดีว่าณขณะนี้ครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังขึ้นบัญชีดำให้กลุ่มนักรบฮูตีตรงนี้นะครับจะต้องเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ครับ และกฎหมายตรงนี้ก็จะต้องมีการถูกบังคับใช้อย่างแน่นอน ส่วนทางด้านทูตสหรัฐประจำเยเมนก็คือนายสตีเฟน ฟรากินนะครับก็ได้มีการออกมากล่าวก่อนหน้านี้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นต้องการที่จะมาขึ้นบัญชีดำให้แก่กลุ่มฮูตีนะครับว่า หากฮูตีนั้นก็ยังคงดำเนินการโจมตีเรือรบต่างๆหรือแม้แต่เรือพาณิชย์ในเขตของทะเลแดงหรือแม้แต่ที่อ่าวเอเดน ฮูตีนั้นก็จะถูกขึ้นสถานะเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบแต่ถ้าหากว่ากลุ่มนี้นะครับยอมที่จะหยุดปฏิบัติการทางทหารพวกเขาก็ยินดีครับที่จะถอด ฮูตีออกจากกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ เพราะฉะนั้นการขึ้นบัญชีดำนั้นมันจะส่งผลอย่างแน่นอนนะครับในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ แต่สหรัฐอเมริกานั้นก็กำลังที่จะเข้าไปตรวจสอบ ฮูตีนั้นจะมีการหยุดพฤติกรรมที่มีความก้าวร้าวในเขตของทะเลแดงแล้วก็ที่อ่าวเอเดนหรือไม่ ในขณะที่กลุ่มฮูตีนะครับก็ได้มีการออกมาเตือนว่าพวกเขาก็ยังคงเดินหน้าครับ ที่จะไปโจมตีพวกเรือต่างๆในแถบของทะเลแดงแล้วก็ที่ช่องแคบบับอันมันดับที่อ่าวเอเดนแล้วก็ขู่ด้วยว่าพวกเขาจะขยายขอบเขตการโจมตีนะครับไปยังนู่นนะฮะอิสราเอลหากว่าอิสราเอลนั้นยังไม่ได้มีการยกเลิก การบุกรุกภาคพื้นดินโดยเฉพาะที่ฉนวนกาซานะครับฮูตีเนี่ยก็ต้องการบอกว่า หากให้พวกเขาหยุดพฤติกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นรอบทะเลแดง ก็ขอให้สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็พันธมิตรเนี่ยไปอ้อนวอนอิสราเอลบอกว่าหยุดปฏิบัติการทางทหารล้อมฉนวนกาซาได้แล้วครับ ในขณะที่สมาชิกรัฐสภาของฮูตีนะครับก็ได้มีการออกมากล่าวในทวิตเตอร์ว่า หากว่าอิสราเอลไม่ยุติสงครามในกาซา หรือสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ยังไม่หยุดปฏิบัติการพื้นที่ของเยเมนนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะมีการเพิ่มมาตรการในการลุกเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะการโจมตีเรืออย่างไร้ขีดจำกัด แล้วก็มีการกล่าวเสริมว่ากลุ่มฮูตีไม่ได้แสดงความกังวลนะครับที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกานั้นจะทำการขึ้นบัญชีดำกลุ่มของพวกเขา พวกเขาก็บอกว่าการที่สหรัฐอเมริกานั้นจะมาให้เราเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบระดับโลกพวกเขาก็เฉยๆ แต่พวกเขาก็บอกว่าเราได้กระทำถูกทางแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับการที่อเมริกาจะมีการมาขึ้นบัญชีดำให้แก่พวกเขาก็ถือว่ามันก็เป็นเครื่องหมายที่ทรงเกียรติสำหรับพวกเขาครับ กลุ่มฮูตีนั้นก็ยังคงเปิดฉากครับที่จะทำการโจมตีเรือพาณิชย์โดยมีการใช้โดรนขีปนาวุธหลายสิบลูกนะครับก็พุ่งตรงไปยังเรือต่างๆที่แล่นในเขตของทะเลแดงแล้วก็ที่อ่าวเอเดน มันก็เป็นมาตรการหนึ่งนะครับที่ไปบีบบังคับให้อิสราเอลเนี่ยจะต้องหยุดสงคราม พวกเขาก็มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อต้องการมาคว่ำบาตรโดยตรงเลยฮะ
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ